อ่าครับเกมเริ่มแล้วครับ เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับอ่างทอง เมื่อไหร่มาสุภวิทย์ เปิดมาเสาไกลธนกรหม่งตั้งกลับมาแล้วเลี้ยวโล่งๆเรียบร้อยเลยครับโอ้โห นาทีสิบห้าครับ เลี้ยวตาเอนโดครับโอ้โห เอาจนได้ครับตรงนี้ครับ ว่า หนึ่งต่อศูนย์ครับโอกาสแรก ของพวกเขาเลยครับที่ตรงกรอบครับผู้มาเยือนครับแล้วทำได้เลยครับนาทีสิบห้าครับเลี้ยวตาเอนโด ดูครับ ทำชิ่งกันเข้ามาครับแล้วเล่นสั้นตรงนี้สุวิทย์เปิดไปเสาไกลครับ ธนกรหม่งตั้งกลับมาแล้ว คนเดียวโล่งๆมีคนจะเคลียร์จากเส้นด้วยครับแต่ว่าไม่ทันครับ อ่า โอ้โหดูครับ เปิดมาเสาไกลแล้วหม่งตั้งเข้ามาเรียบร้อยครับ ให้สัญญาณเพื่อนแล้วครับ ซ้ายเปิดเข้ามาถึงไหมหม่งตั้งกลับมาแล้วณัฐวุฒิแปะกลับมาวรพลยิงชนซ้ายแล้วเด้งโอ้โหยังไงได้ไหมเป็นประตูครับโอ้โหเอาครับ ว่า หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับมาแล้วครับโอ้โห เอาครับประตูสำคัญเลยครับว่าเอาครับกลับมาว่ากันใหม่ครับหนึ่งต่อหนึ่ง ว่ามาแล้วครับนาทีเจ็ดสิบสี่พอดีพอดีครับโอ้โห หนึ่งหนึ่งครับ เดี๋ยวดูครับ ว่า วรพลครับหม่งตั้งมาแล้วณัฐวุฒิแปรมาตรงนี้เข้าทางวรพลจับขวาถึงจังหวะแล้วยิงชนคานเด้งโอ้โห ไม่รู้ ไม่รู้เข้าไม่เข้าแต่เฮไว้ก่อนแต่ผู้สินอยู่ตรงนั้นไม่เยอะผู้ช่วยนะครับ ไปแล้วครับตรงนี้ครับ หนึ่งหนึ่งครับดูครับจังหวะวางมาของธนภูมิครับมงตั้งกลับมาวุฒิชัย แล้วณัฐวุฒิ เหมือนจะยิงแป๊กครับเป็นเดียวก็ทางวรพลซัดตรงนี้ข้ามไปแล้วครับทั้งใบครับโอเคครับตรงนี้ชัดเจนครับ อ่า หนึ่งหนึ่งครับ โอ้ ทำทั้งเกมครับมาแล้วครับ ประตูตีเสมอ ว่า เลียวครับ ปฏิพล เปลี่ยนมาที่ณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิเจอกับณัฐวุฒิครับตรงนี้เอาสกัดไม่ดีณัฐวุฒิดีดมาอีซ่าแปแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหแซงเลยครับอีซ่าครับโอ้สองหนึ่ง นาที เจ็ดสิบแปดครับโอ้โหอาครับมาแล้วครับ โอ้โห เอาจนได้ครับประตูแซงขึ้นนำครับอีซ่า โอ้ดูครับวางยาวๆมาณัฐวุฒิสกัดไม่ดีนะครับ อ่าแล้วตรงนี้ยกมาอีซ่าถึงก่อนแปรย้อนเสาแรกเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห สี่นาทีได้สองประตูครับเจ้าบ้าน โอ้แปรย้อนนี้สวยมากครับหมดสิทธิ์ครับณัฐวุฒิ ว่า ดูครับ เนี่ยสกัดไม่ดีครับแล้วณัฐวุฒิชิงจังหวะจิ้มเลยครับทีเดียวครับ แล้วโอ้โหมาจากข้างหลังไม่ล้ำครับแล้วแปรย้อนสวยมากครับสองหนึ่งครับตรงนี้ครับ โอ้โหอาครับแซงแล้วครับทางเจ้าบ้านครับสองประตูหนึ่งครับทาง มหาลัยแต่ว่ายังไม่ไปไหนครับวุฒิชัยคืนกลับมาณัฐวุฒิอ้าวไม่ดีแล้วเป็นเกมโต้อาครับวิภูบอลของอ่างทองมากันสองคนสามคนสามต่อสี่อาครับวิภูวิภูเจอพานุพงศ์วิภูวิภูโยกไปเองแล้วดูซ้ายตรงนี้ดัดมาไม่ได้ติดเซฟโอ้โหยังอยู่ครับ คุณทีผมทีครับ โอ้โห ยาวๆแล้วมาคนเดียวตั้งแต่แดนตัวเองครับวิภูดูครับ พานุพงศ์ โดนแตะหนีไปครับตรงนี้แล้วยิงยัดเสาแรกอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วครับธีรยุทธ์ ว่าเครดิตไปรอบอลเสียบอลภควัต แล้วสุดท้ายไม่ทันครับมาจบเกมครับ เป็นนั้นว่าทำได้ครับเจ้าบ้านครับเจ็ดสิบสี่ครับ จาก การยิงของทางวรพลแววขาครับหลังจากนั้นอีกสี่ที่ต่อมาครับนาทีเจ็ดสิบแปดครับ สี่ทีได้สองประตูครับ ได้ประตูจากทางเซรีอีซ่าครับส่งผลให้แซงเป็นสองต่อหนึ่งครับจบเกมครับทาง มหาวิทยาลัยปทุมธานีเก็บสามแต้มเอาชนะอ่างทองสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับเกมหน้านี่อ่าง พีทียูปทุมธานีนี่จะบุกออกไปเยือนลพบุรีซิตี้ครับในวันเสาร์ที่สิบห้าครับเวลา สิบแปดนาฬิกาครับ ตารางคะแนนตอนนี้นี่ ขยับจาก ยี่สิบสองเป็นยี่สิบห้าแต้มนะครับสำหรับทางมหาวิทยาลัยปทุมธานีครับส่วนอ่างทองหยุดอยู่ที่สิบหกแต้มเหมือนเดิมครับวันนี้ก็หมดเวลาการถ่ายทอดสดครับผมพนบุญยธาพร้อมทีมงานฝ่ายขายต้องลาคุณผู้ชมก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ